เช้านี้ผมใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆกับการพยายามช่วยชีวิตเจ้าหนูน้อย ไม่ได้แสดงตัวเป็นราชสีห์ว่าสักวันหนึ่งเจ้าหนูน้อยจะกลับมาช่วยเราดังในนิทาน เพียงแต่มองเห็นชีวิตที่เป็นหนึ่งชีวิตเช่นเดียวกับเรา เราไม่อาจคิดแทนใครหรือสิ่งมีชีวิตใดๆได้ว่า เกิดมาเพื่ออะไร มีชีวิตเพื่ออะไร หรือจะอยู่ไปทำไม นั่นคือวินาทีที่ผมตัดสินใจช่วยชีวิตเจ้าหนูน้อย ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนขณะวางอาหารให้จังโก้กระรอกน้อยที่มาขอร่วมอาศัย ผมมักจะเห็นเจ้าหนูน้อย2ตัวเที่ยวมาขโมยอาหารจังโก้อยู่เป็นประจำ ซึ่งผมก็ไม่ได้รังเกียจและยังนำอาหารไปเพิ่มให้เสมอ จนผ่านไปประมาณ2เดือนกว่า ผมก็เห็นหนูน้อยตัวเล็กๆ4ตัว ปีนมากินอาหารซึ่งเห็นว่าการปีนกำแพงยังไม่แข็งแรงนัก ปีนหล่นไปหล่นมา ทำให้ผมคิดว่าต้องเป็นลูกๆของหนูสองผัวเมียนั้นแน่ๆ จึงได้นำอาหารมาวางไว้กับพื้นเพื่อจะได้กินสะดวก เวลาผ่านไปสักระยะก็มีแมวตัวหนึ่งมาอาศัยอยู่โดยไม่ได้บอกกล่าว ทำให้เจ้าหนูทั้งหมดหายไป เช้าวันหนึ่งเห็นจังโก้ร้องเรียกเสียงดัง ซึ่งทุกครั้งในการร้องแบบนี้จะมีเหตุเกิดในบ้านเสมอ ผมรีบวิ่งออกมาดู เห็นแมวกำลังปีนต้นไม้ไล่กัดจังโก้ ผมจึงได้ไล่แมวตัวนั้นออกไป และก็ไม่เห็นมันกลับมาอีกเลย หลายวันที่ผ่านมามีความรู้สึกว่า อาหารที่ผมเตรียมไว้ให้จังโก้ในบ้านถูกกัดแทะเกือบทุกวัน เมื่อเฝ้าสังเกตในยามค่ำคืน ก็ได้เห็นเจ้าหนูน้อยที่เป็นหัวขโมย ผมจึงหารือกับเด็กๆในบ้านเพื่อจะได้ไล่เจ้าหนูน้อยให้ออกไปอยู่นอกบ้าน เพราะเกรงว่าจะกัดสายไฟหรือสายคอมพิวเตอร์ ทั้งตะโกนไล่เคาะโต๊ะตีพื้นแต่ก็ไม่เป็นผล จึงได้สรุปกันที่วิธีสุดท้ายคือการใช้ถาดกาว เราตกลงกันว่าจะให้ผมคอยฟังเสียง ถ้าได้ยินเสียงถาดให้รีบออกมาปล่อยเจ้าหนูน้อยอย่างนอกบ้าน แต่เราชะล่าใจมากไป เช้านี้จึงได้เห็นเจ้าหนูน้อยติดกาวแบบเกินเยียวยา ทุกขั้นตอนคงสร้างความเจ็บปวดไม่ใช่น้อย แต่ก็ต้องกัดฟันทำให้ ผมไม่เชื่อตัวเองเลยว่าผมจะค่อยๆบรรจงเช็ดกาวออกจากเท้าหนูทีละข้าง อย่างช้าๆ เพื่อให้เขาเดินได้ อนิจจา เจ้าหนูน้อยคงตกใจหรือดีใจสุดตัวที่มันหลุดจากถาดกาวได้ มันดิ้นแรงจนหล่นจากโต๊ะช่วยเหลือ ผมคว้าไม่ทันเพราะมัวแต่ง่วนหาทางช่วยเหลือ เมื่อผมค่อยๆประคองหยิบเจ้าหนูน้อยที่ผมเพิ่งช่วยชีวิตขึ้นมา สังเกตว่ามันไม่หายใจอีกแล้ว อนิจจา อโหสิกรรมนะ เจ้าหนูน้อย พอเราเช็ดกาวให้เขาเสร็จปรากฏว่า เขาไม่หายใจแล้ว ก็คงต้องอโหสิกรรมกันเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว คือเราช่วยเต็มที่แล้ว อโหสิกรรมนะลูกกรรมนะลูก